สวัสดีชาว BumpUpIT ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวสมาร์ทแท็บเล็ตครับ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกกับช่องของเรา แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเองกับตัวแท็บเล็ตตัวนี้ครับ นี่คือตัว Alldocube iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra นั่นเองครับ เห็นแบบจอใหญ่ๆแบบนี้ ในอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเขามีแถมเจ้าตัวที่เป็นจอยแพดตัวนี้มาให้เราด้วยนะครับ ผมเอาไปลองเล่น PUBG ROV แล้วบอกเลยว่ามันได้เปรียบคนอื่นมากๆจริง feeling เหมือนการเล่นเกมแบบนี้พกไปได้หรือว่าเราจะเอาออกก็คือถอดออกได้อย่างง่ายดายแบบนี้นะฮะนี่ครับเป็นแท็บเล็ตที่ผมบอกให้เลยว่าโอ้โหคุ้มค่ามากๆจริงๆครับหลังจากที่เราเอาไปลองเล่นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนครับสำหรับตัวที่เป็นสมาร์ทแท็บเล็ตตัวนี้แบรนด์เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออธิบายในส่วนของแบรนด์ที่เป็นตัว Alldocube ก่อนนะครับ Alldocube เนี่ยถ้านับถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่เขามีการผลิตออกมาแล้วก็มีการจับมือร่วมกับพวกพันธมิตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก R Intel หรือว่า Microsoft หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็นตัว Snapdragon เองก็ตามนะครับเพราะเนี่ยสิ่งที่เรามั่นใจได้คือบริษัทของเขาเนี่ยอยู่มายาวนานนะครับรวมถึงการรับประกันหลังการขาย เวลาที่ผมจะรีวิวสินค้าอะไรต้องถามไปก่อนเลยว่าเฮ้ยประกันยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเขาดูแล้วเขาสนใจไปซื้อเข้าเนี่ยประกันจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้เนี่ยมีประกันทั้งตัวที่เป็นตัวออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เนาะถ้าเกิดว่าเป็นตัวออนไลน์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัว add ไลน์นะครับสามารถที่จะ add ไลน์และแจ้ง ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการเคลมอะไรต่างๆ มีรถมารับถึงที่บ้านแล้วก็มาส่งได้เลยคราวนี้เรียบร้อยว่าสบายๆนะฮะส่วนที่เป็นออฟไลน์เราสามารถที่จะไปส่งได้นะครับตามศูนย์บริการเขาเขียนไว้ก็คือเป็นของ Realme นั่นเองมีทั้งหมด สิบเจ็ด ศูนย์ที่สามารถที่จะส่งได้รอแล้วก็เข้าไปรับแบบนี้ มั่นใจได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับว่าในเรื่องของการรับประกันหลังการขายเนี่ยไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการที่เราจะส่งตัวนี้เข้าไปเคลมภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีที่เขารับประกันนะครับผมถามไปอีกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อเสียงยังไงเพราะผมเองยังไม่ค่อยรู้จักตัวที่เป็น Alldocube เลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีคนที่จะเอาเครื่องหิ้วครับมาจากเมืองจีนเอามาใช้ ข้อเสียของเครื่องหิ้วก็คือเรื่องของการรับประกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเคลมเนี่ยก็ต้องไปที่เมืองจีนแล้วก็ไปเคลมเขานะครับการใช้งานแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันหลังการขายอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสนใจแบรนด์นี้วันนี้เนี่ยมีแบบเป็น Official เรียบร้อยนะครับสามารถเคลมได้ที่เมืองไทยเรียบร้อยนั่นเองครับอ่ะกลับมาที่ตัวที่เป็นตัว Smart Tablet ของเราตัวนี้ iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ครับเรียกว่าจอเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกแท็บเล็ตสำหรับการเล่นเกมหรือว่าการดูหนังฟังเพลงบางทีถ้ามันใหญ่เกินไปมันจับถือค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เล่นเกมบางทีมันบังคับยากอะไรแบบนี้นะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าออกแบบมาได้แบบตอบโจทย์แล้วก็คิดมาให้เรียบร้อยเลยว่าต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นตัวที่เป็นตัวแพดนะฮะตัวที่เป็นจอยแบบนี้มาให้เลยนะครับสามารถที่จะต่อได้อย่างง่ายดายเลยง่ายมากจริงคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะครับสมาร์ทแท็บเล็ตตัวนี้กันนะครับทั้งข้อดีและก็ข้อสังเกตต่างๆจาก Bump Up IT ครับ สำหรับราคาเปิดตัวของตัว Alldocube นะครับพิเศษมากๆครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับภายในกล่องของเขามีอะไรบ้างไปดูกันครับ ด้านหน้าเขียนเลยนะครับว่า Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม นะครับรองรับระบบเสียง ดี ที เอส ด้วยครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเขียนเลยครับ จุดเด่นของเขาหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค นะครับ แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะครับ แบตเตอรี่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มี Dual Speaker นะครับ ยู เอส บี เป็น สามจุดศูนย์ นะครับ เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงตัวนี้สามารถที่จะถ่ายโอนไปที่ตัวมอนิเตอร์เป็น โฟร์ เค ได้นะครับ นี่มีเคสมาให้นะครับ ซึ่งตัวเคสตัวนี้เนี่ย ก็จะอยู่ในชุด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมแกะออกมาแล้วจะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่คือเคสใส่นะครับ นิ่มๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ก็จะกันนะครับ ตัวที่เป็นตัวฝาหลังนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจับถือได้แน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าด้านหลังมันเป็นพลาสติก มันก็จะมีความหนึบๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ มาให้ด้วยนะครับ นี่ ด้านหนึ่งจะเป็น Type C นะครับ อีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นแบบ Type C เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัว Alldocube Gamepad Joystick นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้างในก็จะมีเป็นคู่มือมาให้ จริงๆเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Android Google Play นะครับ Apple ก็ได้นะครับ หรือ Xbox นะ ผมเอาตัวที่เป็นเน้นหลักๆนะครับ คือพวกนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มกดมาให้นะครับ ซึ่ง ตัวที่เป็นตัว Joypad ตัวนี้เนี่ยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็เชื่อมต่อได้ง่ายมากนะ วิธีการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยง่ายมากๆนะครับ ก็คือเราสังเกตเราจะมีด้านที่เป็นตัว Type C ตัวนี้กับตัว Type C ตัวนี้นะครับ เราก็เอาเชื่อมไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งดึงมาอย่างนี้ปึ๊บนะครับ แค่นี้เองนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอ่อ เวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับ เราก็กดฟังก์ชันแล้วก็กด Y ตัวนี้ค้างไว้สำหรับการเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นตัว iPlay นะครับเชื่อมเสร็จปุ๊บขึ้นมาจะขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ นี่สีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ปุ่มจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มเนี่ยฮะ แอล อาร์ ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับนิ้วกลางตรงนี้สำหรับยิงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วด้านหลังนะครับก็ยังมีปุ่มสำหรับกดตรงนี้อีกนี่ใช่ไหม คือเยอะมากคุณผู้ชมครับปุ่มเยอะมาก แล้วก็ยังมีปุ่มสำหรับขึ้นลงแบบนี้อีกนะครับ การดีไซน์ของเขานะครับ ตัวนี้ดีไซน์เป็นแบบ Unibody นะครับให้ตัวเฟรมที่มาค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบาครับ สามร้อยสามสิบหก กรัมนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับเขาเรียกว่าสีนะครับ สีเทานะครับ สวยงามทีเดียว ด้านหลังมีโลโก้ของตัว Alldocube อยู่แบบนี้นะครับ รวมถึงตัวนี้เนี่ย ด้านล่างเขียนว่า Power by ดี ที เอส ด้วยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ จะเห็นว่าเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ส่วนตรงนี้เรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้บางมากนะครับ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีลำโพงหนึ่งตัว ด้านบนลำโพงหนึ่งตัวนะครับ เป็นลำโพงคู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับ โอเคอีกด้านหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะฮะไม่ไม่มีอะไร ตัวนี้จะมีช่องสำหรับเสียบนะครับ ตัวที่เป็นตัว ตัวที่เป็นตัว micro เอส ดี card นะครับ สามารถเพิ่มได้ก็คืออยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้นะครับก็มีลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องเล่าในส่วนของสเปคของตัว iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ตัวนี้ก่อนครับแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยถือว่าขนาดกำลังดีนะไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับซึ่ง แปดจุดแปด นิ้วของเขาเนี่ยชนิดของหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับให้ refresh rate มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนาะแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยเป็น สองจุดห้า เค ด้วยนะครับรองรับการดูหนังที่เป็น โฟร์ เค ได้สามารถต่อจอมอนิเตอร์ออกเงี้ยได้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับตัวนี้รองรับระบบเสียงที่เป็นตัว ดี ที เอส ด้วย
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
การใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยผมลองรัน AnTuTu แล้วนะครับค่า AnTuTu เนี่ยอยู่ที่ ประมาณที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนาน ถ้าเกิดว่าเล่นเกมแบบอัดๆเนี่ยนะฮะ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยสามารถที่จะทำได้ ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ แรมของเขาให้มาอยู่ที่ สิบสอง กิก รอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองครับ เสียดายว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะให้มาเป็น สิบห้า นะ ถ้าเป็น สิบห้า เนี่ยก็จะรู้สึกแบบเออชื่นใจขึ้นสักหน่อยหนึ่งก็รอให้อัปเดตเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับตัว Alldocube iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบในเรื่องของเกมให้ดูนะครับสำหรับตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม บนหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้วที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ของ iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ตัวนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนแล้วกันครับ ส่วนที่เป็นการเล่นเกมจากตัวที่เป็นตัวแท็บเล็ตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนนี้การใช้ตัวที่เป็นตัวจอยแพดเข้าไปเสริมมันจะมันขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ข้ามไปนะครับ โอเค คราวนี้มาดูนะครับในส่วนของตัวกราฟิกของ PUBG กันบ้าง ตัวนี้ปรับได้เท่าไหร่นะครับ เลือกไปที่กราฟิกนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของกราฟิกนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้สูงสุดก็คือ Ultra เอช ดี นะ Extreme เอช ดี เนี่ยยังปรับไม่ได้นะครับ ในขณะที่ตัวที่เป็น frame rate นะครับ จะปรับได้สูงสุดถึง Ultra นั่นเองครับ ถ้าแบบที่เราเล่นกันส่วนใหญ่เราจะปรับดีมาก แล้วก็เลือกตัวที่เป็นตัว frame rate ที่เป็นสูงสุดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ frame rate นิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เราจะเลือกลงกันที่ ดอนเมืองนะครับ นะครับ มา ลองมาดูช็อตนี้นะครับ น่าจะลงกันเยอะอยู่ครับ กราฟิกเปิดตัวมาค่อนข้างนิ่งนะครับ โอ้ข้างบนไม่มีปืนเลยฮะ เดี๋ยวเราหาปืนก่อนนะครับ โอเค ได้ยินเสียงคนแล้วครับ เก็บไปหนึ่งนะครับ อืม เสียงระยะไกลนะครับ ได้เลยครับ ขอระเบิดสักลูกนึงครับ เอาไปทักทายเพื่อนหน่อย เรียกว่า Alldocube iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ตัวนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมได้อย่างเมามันมากๆนะครับ และสเปคของเขาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวครับประกอบกับผมเองเนี่ยชอบเอ่อตัวที่เป็นตัวแท็บเล็ตจอใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายเลยฮะ เล่นแบบโอ้โหกินเรียบนะคุณผู้ชมครับ มาอีกหนึ่งเกมครับ นี่ก็คือ ROV นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมใช้ตัวที่เป็นจอยแพดแล้วโอ้โหผมบอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะครับการบังคับเข้าไปนะครับจังหวะที่เข้าตีนะครับแล้วก็จังหวะในการกด skill ต่างๆครับทำได้แบบง่ายแล้วก็เร็วมากๆครับตอนแรกเนี่ยอย่างอย่างน้อยเราต้องปรับตัวสักนิดนึงก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันทำอะไรแต่พอเรารู้เสร็จปุ๊บนะอย่าง ROV นะครับผมว่าตัวนี้ง่ายแล้วก็ผมว่ามันง่ายกว่าตัว PUBG นะ PUBG บางทีผมว่าใช้มือจะง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว ROV เนี่ยเอออันเนี้ยพอจะเล่นแล้วง่ายขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะโอ้โหเข้าตีจังหวะเล่นต่างนะครับไหลลื่นมากครับความร้อนอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบ องศานะครับผมเล่นไปประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะครับเอามาที่ Genshin Impact ครับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าไหลลื่นดีนะครับแล้วก็ สู้กันอย่างเมามันครับผมเองก็ยังอ่อนดอยอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ใช่อ่อนดอยธรรมดาตอนนี้ผมเก็บเลเวลมาแล้วครับ <laughs> จัดไปครับนี่ฮะสู้ไปครับอ่านี่ครับภาพนะครับโอ้โหสีสันของภาพถือว่าดีจอถือว่าดีมากนะครับนี่นะครับ เออลืมบอกไปหน้าจอของเขาเนี่ยเขาติดฟิล์มมาให้เราเรียบร้อยนะครับอ่าทุกอย่างเนี่ยพร้อมสามารถใช้งานได้เลยนะครับเล่นเกมกันยาวๆ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงได้เลยฮะเพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเยอะนะฮะ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองครับนี่ฮะจังหวะเข้าตีนะครับนี่จะไป <laughs> จะไปจะทุบไอ้สมบัตินะครับแต่แต่ว่ายังฆ่าไม่หมดครับเหลืออีกหนึ่งตัวครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอออยู่ข้างล่างใช่ไหมอ่าจัดจัดธนูไปดีกว่านะฮะธนูเนี่ยธนูอยู่ไหนธนู <laughs> นี่ครับก็ยังไม่ค่อยคุ้นปุ่มเมื่อไหร่นะครับโอเคนะนี่ครับนี่ฮะพอดูแล้วมันเออมันง่ายจริงนี่ฮะยิงเข้าไปหนึ่งดอกครับอีกทีฮะอีกทีฟับเข้าไปฮะโอเคเรียบร้อย Genshin Impact นะครับอัดหน้าจอก็ทำได้ด้วยครับอีกหนึ่งเกมครับนี่ก็คือเกมฟุตบอล เอฟ ซี นั่นเองครับแน่นอนว่าเกมนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเหมาะมากๆกับการใช้จอยสติ๊กครับจังหวะเข้าไปแย่งบอลนะครับกดปุ่ม tackling นะครับกดปุ่มวิ่งได้นะครับจังหวะผ่านบอลนะครับส่งลูกบอลไปตามทิศต่างๆนะครับใช้จอยด้านซ้ายเวียงไปครับนี่ฮะจังหวะจ่ายแบบผ่านทะลุแบบนี้นะฮะนี่ครับจ่ายผ่านมาแบบนี้ฮะจังหวะนี้ต้องยิงแล้วครับเอาละครับตอนนี้ผมยังงงๆกับปุ่มยิงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะยิงโชว์ให้สักหนึ่งประตูครับสำหรับอาร์เซนอลของผมนะครับนี่ฮะ คือจะบอกว่าพอมันเป็นแบบจอยปุ๊บมันยิงง่ายดูครับปั่นวิถีโค้งเข้าไปเลยฮะโอ้โหสุดยอดครับมันมาก มาถึงบทสรุปนะครับวันนี้ผมจะบอกทั้งข้อดีและก็ข้อสังเกตต่างๆของตัว Alldocube iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ตัวนี้กันเลยครับแน่นอนว่าตัวนี้เปิดราคามา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับผมเองเป็นคอที่เล่นเกมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมจากมือถือหรือว่าเกมจากแท็บเล็ตนะครับข้อดีของตัว iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ก็คือเรื่องของจอตัวนี้เนี่ยมันขนาดกำลังดีมันไม่ใหญ่จนเกินไปและก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับเวลาที่เราพกพาเนี่ยมันจะพกพาง่ายนะครับเวลาที่เราประกอบกับตัวที่เป็นจอยแพดไว้สำหรับการเล่นเกมเนอะไม่ว่าจะเป็นเกมฟุตบอลหรือว่าไอตัว PUBG ต่างๆแบบนี้นะครับมันจะได้อรรถรสในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าข้อที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเกมบางเกมปุ่มบางปุ่มเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะปรับได้กับตัวที่เป็นจอยแพดนะครับจะมีคู่มือบอกมาเลยว่าสำหรับอย่างเช่น PUBG อย่างเงี้ยครับปุ่มบางปุ่มเราจะสามารถบังคับเลยว่าอันนี้มันจะต้องเป็นปุ่มสำหรับนั่งปุ่มนี้สำหรับปุ่มยิงเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะขยับตำแหน่งของตัวที่เป็นตัวจอยแพดได้เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในใช้เวลาในการศึกษานิดนึงนะครับว่าเฮ้ยปุ่มไหนมันคืออะไรแต่ว่าพอเราปรับตัวได้นะครับผมบอกเลยว่ามันมันและมันได้เปรียบกว่าคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของเกมเนี่ยผมถือว่าให้ผ่านเลยแล้วก็ ผมชอบในการที่เราจะพกพาไปในที่ต่างๆได้แล้วก็ตัวที่เป็นแท็บเล็ตของเขาเนี่ยผมว่ามันให้ความรู้สึกของความทนทานแล้วก็ดีไซน์มาสวยงามน้ำหนักของเขาเนี่ยถือว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับข้อสังเกตอีกอันนึงที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวนี้เนี่ยไม่มีช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลมาให้นะครับถ้าให้มาผมถือว่าดีแต่ว่าถ้าไม่ให้ก็ใช้ตัวแปลงตัวที่เป็นตัว Type C ไป สามจุดห้า มิลได้ครับอีกอันนึงก็คือตัวนี้เนี่ยรองรับเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ยังไม่ไปที่ Android เวอร์ชันสิบห้า ก็ฝากทาง Alldocube ไว้นิดนึงละกันสำหรับการอัปเดตในเวอร์ชันต่อๆไปนะครับฝากไว้นิดนึงผมว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของฮาร์ดแวร์ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของคอนเซปต์การเล่นเกมทุกอย่างมาครบและเหลือแค่ตัวซอฟต์แวร์แล้วก็เรื่องประกันผมว่าผมไม่ติดอะไรแล้วผมเห็นแล้วว่าช่องทางการที่เราจะเคลมต่างๆเนี่ยมายังไงไปยังไงบ้างทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์ไม่ติดอะไรเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลใน หนึ่งหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคิดถึงของแถมทั้งหมดที่ให้มาคุ้มค่ามากๆ หักของแถมไปตัวที่เป็นตัว iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra ตัวนี้ ราคาไม่ถึงหมื่นนะคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆจะเอาไปเล่นเกมก็ได้ <coughs> จะเอาไปดูหนังก็ได้ จะเอาใช้เป็นแบบดูพวกโซเชียลต่างๆ ก็ได้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับ สุดท้ายขอบคุณทางตัว Alldocube นะครับที่ส่งเจ้าตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะฮะมาให้ช่องของเราได้รีวิวครับ หวังว่าคงจะมีโอกาสได้รีวิวกันอีกนะครับ ก็อาจจะถามเยอะสักนิดนึงนะครับในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของสเปคของตัวเครื่อง เพราะว่าอยากให้มั่นใจสำหรับคนที่ดูรีวิวแล้วสนใจเนี่ยเขาจะไปหาซื้อได้ที่ไหน จะเป็นออนไลน์หรือจะเป็นออฟไลน์เขาต้องมีแหล่ง แล้วก็เขาจะต้องมีในเรื่องของการประกันด้วย วันนี้มั่นใจได้เลยสำหรับตัว Alldocube ตัวนี้นะครับคำถามถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะครับ สามารถสอบถามมาด้านล่างได้เลย วันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับ channel ของเราด้วย ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BaBa by ทีสวัสดีครับ
เพื่อป้องกันการที่จะไปซื้อเครื่องหิ้วนะครับ ผมจะแปะร้านที่เป็น Official ไว้ให้ในรายละเอียดของใต้คลิปนะครับ ช่องทางออฟไลน์นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน True BaNANA และก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศใกล้บ้านคุณนั่นเองครับ